สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกๆท่านเลยนะฮะ แล้วนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มีเมนู คากิพะโล้ของเรานะครับผม อ่ะวันนี้ได้มาสองอันใหญ่ๆเลยนะฮะ ผมตุนตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคนอันนี้ ตุนตั้งแต่สองทุ่มนะฮะ อ่าแล้วก็เติมถ่านตอนสี่ทุ่มอ่าหลับไปตื่นมาอีกทีหกโมงเช้านะฮะ <laughs> อ่าเคยเป็นกันไหมครับผมที่ กะจะนอนสักพักนึงตั้งนาฬิกาปลุกไว้ฮะ แล้วตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแบบ มันความเคยชินเนอะทุกคนมันปลุกตอนเช้านึกว่าตอนเช้านะฮะก็กดปิดนาฬิกาปลุกไปอีกสักพักเถอะนะ ที่ไหนได้ลืมอะตั้งปลุกไว้เที่ยงคืนว่าจะมาดู ที่เราตุนไว้นะครับผม <laughs> ตื่นมาหกโมงกำลังจะไปทำงานนะเดินมองมาเห็นที่เตา เอ้าทิ้งขาหมูไว้ทั้งคืนเลยมีหมานอนเฝ้าสองตัวนะฮะ <laughs> ดีนะหมาไม่ซนนะฮะ อ่ะมา ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับผมไม่รู้พูดไปหรือยังนะลืม <laughs> มาเรามากินคากิเราดีกว่า นี่วันนี้ ชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเปื่อยหรือเปล่านะเติมถ่านแค่ครั้งเดียวนะฮะ อืมก็อุ่นแล้วแหละเมื่อกี้นะฮะนี่ อู้น้ำจิ้มซีฟู้ดเราข้นมากวันนี้ อืม อืม พอดีเฉย อืมนี่ อู้ อืม อ่ะ อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานลงตัว คะน้าลวกมันตะกี้กรอบๆเลย อืม อืม เมื่อคืนดูซีรีส์ ไม่ใช่เมื่อคืนดูตั้งแต่เมื่อวานละซีรีส์เรื่องที่ อ่าคุณผู้ชม ท่านหนึ่งแนะนำมาแล้วกันนะฮะ ดูจนจบ สนุกใช้ได้นะฮะ สืบสนุกเชียว <laughs> เมื่อนอนดึกทุกคืนนะช่วงนี้ เวลาได้หลับทีนึงแล้วทุกคนหลับแบบหลับง่ายมาก นอนดึกมาหลายคืน <laughs> อืม อืม โอ้ ไก่พยายามขึ้นมากวนตลอดนะฮะ อืม คะน้ากรอบๆ อืม อืม สงสัยต้องโยนอะไรลงไปล่อไก่สักหน่อยจะได้ไม่ต้องขึ้นมานะฮะ อู้ <laughs> ได้ยินเสียงไก่แย่งกันไหม <laughs> อู้นี่ฮะอืม อืม เข้ากันมากๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำไมถ่ายคลิปทีไรมีอะไรมาขายตลอดเลย ก๋วยจั๊บอีกแล้วฮะทุกคน <laughs> รถก๋วยจั๊บอีกแล้วนะฮะ อืม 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 วันนี้ไม่ต้องการนะก๋วยจั๊บนะฮะ วันนี้เมนูเราอร่อยพอไม่ต้องการก๋วยจั๊บนะฮะ อืม อันนี้ไม่ใช่เสียงที่อัดไว้นะทุกคน ก๋วยจั๊บคือแม่ค้าเขาจะถือไมค์ข้างนึงขี่รถซาเล้งข้างนึงนะฮะ ประกาศขายก๋วยจั๊บ หมูเอ็นแบบ อร่อยมากอ่ะ อืม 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 นี่ อยากยก แทะแบบนี้เลยนะแต่ว่า กลัวมันหลุดนะมันค่อนข้างเปื่อยนะฮะ <laughs> นะขึ้นมากวนอีกแล้วไก่ โอ้นี้ลวกผักคะน้าได้ดีมาก อืม บินขึ้นมากดดันตลอดนะฮะ <laughs> นี่ฮะ อืม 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 ตัดยากแล้วคลิปวันนี้ไก่กวนนะฮะ <laughs> อืม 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 อื้อหือ ไป ผักคะน้าอร่อย ลวกแบบกรอบดีมาก อื้อหือ คลิปก่อนนู้นคือปล่อยทิ้งไว้ให้สุกเกินนะ เหนียวเลย คลิปนี้กรอบนะกินง่ายนะฮะ อืม อ่ะ วันนี้ อร่อยทุกอย่างนะฮะ ผักคะน้าลวกกรอบๆก็อร่อยนะฮะ คากิแล้วก็อร่อยมากๆนะฮะ แบบกำลังดีเลย นิ่มกำลังดีนะฮะ เปื่อยๆหน่อยนะฮะ เอ็นมีความแบบยังมีความเหนียวของเอ็นอยู่นิดๆนะฮะ แต่อร่อยนะ แบบนี้แหละ ชอบแบบนี้เลยนะฮะ เอ็น อ่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ทีเด็ดนี่เลยครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ กินกับขาหมู แก้เลี่ยนได้ดีมากทุกคน ใครยังไม่เคยลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ไปลองกินดูนะครับผม อร่อยจริงๆนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ